สวัสดีครับนิสิตสำหรับการเปลี่ยนภาพของ YouTube เนาะภาพแรกหรือว่าภาพหน้าปกของ YouTube นะครับนิสิตเข้ามาในช่องของนิสิตนะครับไปที่ manage เนาะ videos นะครับ นิสิตไปที่วิดีโอที่เราต้องการจะเปลี่ยนภาพหน้าปกนะครับ สมมุติอาอาจารย์เอา ชุดนี้ นะครับเนี่ยเราก็เลือกตรงนี้ใช่ไหมครับ เลือกตรงนี้ เนาะเลือกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เรามากดอันแรกนะครับตัวเลือกปุ๊บเปลี่ยน นะเปลี่ยน ทีนี้ก็ไปเลือกภาพได้นะครับ สมมุติอาจารย์จะเอาภาพนี้ขึ้นมา Open อ่าตรงนี้ก็เป็นภาพหน้าปกแล้ว แล้วให้นิสิตบันทึกนะครับ พอกดบันทึกนี้ก็เป็นภาพหน้าปกแล้ว เดี๋ยวย้อนกลับมาดู เดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดูก่อนนะว่าเปลี่ยน ได้แล้วนะครับ เปลี่ยนกลับมาได้แล้ว อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับนี่ครับก็เปลี่ยนมาเป็นภาพหน้าปกตรงนี้ได้แล้วนะครับ สมมุติว่าจะเปลี่ยนกลับ เปลี่ยน ใช่ไหมครับอ่าหน้าไหนเอ่ยอันนี้ไหมอ่าอันนี้เนาะนะครับนี่ครับแล้วก็เซฟบันทึก นะครับ อืม เนี่ยตอนนี้ยังไม่มี เนาะนิสิตก็ลองออกแล้วก็ลอง refresh ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มาละนะครับลอง refresh ดูนะครับตรงนี้ได้ละนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนภาพหน้าปกเนาะภาพขนาดย่อตรงนี้นะครับ นี่ครับเปลี่ยนหรือว่าดาวน์โหลดได้นะครับตรงนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ